มาดูกันหน่อยนะคะแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ของกรมการขนส่งทางบก
ครับ
นะคะในปีใหม่นี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยมาตรการมีอะไรอย่างไรบ้างวันนี้เราจะไปคุยกับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะท่านจิรุตม์ วิสารจิตตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกัญญาณัฐคุณฟึกครับผมจิรุตครับ
ค่ะ
ครับผม
ท่านอธิบดีคะก็อยากให้ท่านอธิบดีเนาะได้พูดถึงแนว
ครับ
อืม
ทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่หน่อยเพราะว่าช่วงนี้นักเดินทางนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆน่าจะทยอยเดินทางกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ครับครับก็น่าจะเริ่มทยอยในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แรกก็เริ่มกันเดินทางกันนะครับในกรมการขนส่งทางบกเองก็ได้กำหนดมาตรการในการดูแลพี่น้อง ประชาชนในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
ค่ะ
ในปี 2565 นี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคาดว่า จะมีคนเดินทางโดยรถสาธารณะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับประมาณ 680,000 คนนะครับ
ที่คาดการไว้
ของกรมนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ที่คาดการไว้ซึ่งประมาณครึ่งเดียวของ
ค่ะ
ปีใหม่ปี 2562 ย่าง 63 นะครับ
อ่าค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ขณะนั้นเนี่ยขณะ นั้นเนี่ยประมาณ 1,480,000 คนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ช่วงที่ก่อนจะโควิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในปีที่ถัดมาเนี่ยมีคนเดินทางประมาณแค่
ค่ะ
580,000 คนลดหายไปกว่าครึ่งนะครับ
ครับ
อ่า
ปีนี้ก็น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
ค่ะเล็กน้อยค่ะ
บ้างนะครับก็นะครับแต่ก็ประมาณครึ่งเดียวของปี 2562 ครับ
ค่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นการประมาณการคาดการณ์นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของมาตรการต่างๆเนี่ยกรมการขนส่งทางบกขออนุญาต แบ่งเป็นสามเรื่องใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องของการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการเดินทาง
อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ การอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการเดินทางรถเดินรถสาธารณะเนี่ยนะครับเราก็มุ่งเน้นที่จะจัดรถให้เพียงพอนะครับแล้วก็ไม่ให้มีประชาชน
ครับ
ตกค้างนะครับตอนนี้ก็ทางบขส.ก็ได้
ครับ
ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับพยายามที่จะจัดรถให้เพียงพอความต้องการของประชาชน
ครับ
ครับข้อสำคัญคือเมื่อรถ จากกรุงเทพเดินทางออกต่างจังหวัดแล้วไปถึงยามตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางกรมการขนส่งทางบกก็ได้เน้นกับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับว่าต้อง
ค่ะ
ไปเตรียมจัดรถดูให้เพียงพอกับพี่น้องประชาชนที่จะเชื่อมต่อจากจังหวัดไปสู่อำเภอต่างๆได้อย่างส่งพี่น้องประชาชนถึงภูมิลำเนาอย่างสะดวกนะครับผู้โดยสารต้องไม่ตกค้างครับนี่ก็เป็นมาตรการที่สำคัญนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีผู้เดินทางเยอะๆแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีประชาชน
ครับ อือฮึ ครับ
บางท่านไม่ได้รับความสะดวกหรือ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับจากระบบการขนส่งสาธารณะนะครับเช่นการเก็บค่าโดยสารเกินส่งไม่ถึงปลายทางบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราได้จัดตั้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะรับเรื่องราวร้องเรียน
ค่ะ
หมายเลข1584ทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งศูนย์คุ้มครองอยู่ที่ทุกสถานีขนส่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะดูแลไม่ให้การประกอบการขนส่งของรถสาธารณะเนี่ยเอาเปรียบพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็รวมทั้ง จะคอยดูแลในเรื่องของการ อำนวยความสะดวกรักษาความสะอาดสถานที่ต่างๆในสถานีขนส่งทั่วประเทศซึ่งเป็นของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแต่ว่ากรมการขนส่งทางบกจะลงไปช่วยดูแลในส่วนนี้ด้วยครับครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเรื่องอำนวยความสะดวกนะครับก็ในช่วง7วันนี้นะครับวันที่29เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่4นะครับเราก็ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการขนส่ง
ค่ะ
สินค้านะครับรถบรรทุก
ค่ะ
ต่างๆนะครับ ให้ งด ขนส่งสินค้าโดยไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ประชาชนต้องใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็
อืม ค่ะ
น้ำมันอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะส่งได้นะครับก็เหตุเนื่องจากว่าต้องการที่จะคืนพื้นผิวจราจร ให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถส่วนบุคคลในการเดินทาง
ครับ
กลับภูมิลำเนาหรือเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับจะได้ถนนจะได้ไม่ติดขัดจนเกินไปนะครับก็พยายามที่จะลดปริมาณการ ใช้รถบรรทุกให้น้อยลงนะครับรวมทั้งทางกรมทางหลวงเองเขาก็ ถนนที่ซ่อมแซมต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหยุด แล้วก็ปรับผิวจราจรแล้วก็คืนพื้นที่ผิวจราจรมากลับมาให้ประชาชนได้ใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกครับ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนต่อไปเป็นเรื่องของมาตรการด้านความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูแลเพราะว่า สถิติอุบัติเหตุปีที่ผ่านมาก็ลดลงนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะรถโดยสารนะครับเนื่องจากอาจจะมีคนเดินทางน้อยลงด้วยนะครับแล้วก็ เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่ารถบรรทุกเนี่ยสถิติก็ยัง ค่อนข้างที่จะยังไม่ ลงจากปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องดำเนินการมาตรการในการควบคุมกำกับดูแลความปลอดภัยของรถสาธารณะต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทางกรมการขนส่งทางบกก็ จัดให้มี checking point นะครับ
ค่ะ
สำหรับตรวจสอบนะครับ รถต่างๆนะครับ ทั้งในส่วนของการตั้งจุดตรวจนะครับเรามีจุดตรวจอยู่ณสถานีต่างๆนะครับสถานีขนส่งเนี่ย117จุด177จุด
ครับ
ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็มีจุดที่เป็น rest area เพื่อที่จะ ดูความพร้อมของคนและรถนะครับในจุดผ่านต่างๆเนี่ยนะครับอีก17จุดใน13จังหวัดนะครับแล้วก็ยังมี checking point นะครับเพื่อดูแลในการลดอุบัติเหตุตรวจสอบคนขับรถนะครับว่าใช้เวลาเกินไหม
อือฮึ
มี เสพสิ่งมึนเมาหรือเสพแอลกอฮอล์หรือไม่อย่างไรนะครับก็จะ
ค่ะ
ครับ
มีจุด checking point อีก25 จุดทั่วประเทศนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นการที่จะ ช่วยดูพินิจดูว่า ทั้งคนทั้งรถเนี่ยมีความพร้อมที่จะเดินทาง ส่งพี่น้องประชาชนไปยังจุดต่างๆครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีศูนย์ GPS นะครับที่ของกรมการขนส่งทางบกที่จะทำงานอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับคือจัดเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจสอบดูนะครับทั้งความเร็วของรถโดยสารสาธารณะแล้วก็ ใช้กล้องเลเซอร์ยิงความเร็วต่างๆเพราะความเร็วนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากกับการเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้า
อืม ครับ
รถสาธารณะต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมความเร็ว ให้อยู่ตามที่กฎหมายกำหนดได้เนี่ยนะครับถึงแม้อาจจะเกิดอุบัติเหตุบ้าง ก็จะเป็นเหตุที่เบาลงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความเร็วนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญครับก็ต้องกำกับดูแลความเร็วทั้งเรื่องของ GPS นะครับสุ่มในการใช้กล้องเลเซอร์ต่างๆนะครับพวกนี้เราก็
ค่ะ
จะดำเนินการ อย่างเข้มงวดตลอด7วันนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับเรื่องสุดท้ายครับมาตรการสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของมาตรการด้านสาธารณสุขซึ่งเป็นมาตรการที่มีความ
อ่าค่ะ ค่ะ อืม
สำคัญนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มมี โรคระบาดของโควิด -19 นะครับโดยเฉพาะโอไมครอนที่เกิดขึ้นใหม่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นการดำเนินการมาตรการสาธารณสุขก็ต้องมีความเข้มงวดไปด้วยนะครับว่ารถทุกคันเนี่ยก่อนที่จะออกเนี่ยนะครับรถสาธารณะเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบตรวจวัดอุณหภูมินะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ครับ
สถานีบขส.เนี่ยตอนนี้ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบก็สั่งการ ให้มีการตรวจเรื่องของมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการตรวจ ATK ที่สถานีขนส่งหมอชิดด้วยนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ มีการเกิดโรคระบาดในระหว่างการเดินทาง กับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่ามาตรการอื่นๆก็ต้องดำเนินการควบคู่กันไปอย่างเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบตรวจวัดอุณหภูมิต่างๆนะครับ อุณหภูมิจะต้องไม่เกินไม่งั้นจะไม่อนุญาตให้มีการขึ้นรถโดยสารได้นะครับรถก็ต้องมี การทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อถึงปลายทางก็ต้องมีการทำความสะอาด ผิวสัมผัสภายในรถทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับที่ให้ผู้โดยสารได้ล้างมือนะครับข้อสำคัญคือผู้โดยสารทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย
อืมค่ะ
ในการที่ขึ้นรถโดยสารนะครับถ้าใครไม่สวมหน้ากากเนี่ยทางผู้ประจำรถหรือพนักงานขับรถนี่ก็จะไม่อนุญาตให้ขึ้นรถนะครับแล้วก็เรื่องของต่อเนื่องจากเรื่องการสวมหน้ากากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทางรถโดยสารทางต่างๆก็จะไม่อนุญาต ให้ผู้โดยสารได้รับประทานอาหารบนรถ
อืม
อืม
นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการลดหน้ากากลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าหิวน้ำบ้างอะไรบ้างก็ทานน้ำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยต้องงดไปทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
เกิดการที่จะต้องถอดหน้ากากหรือเปิดหน้ากากออกครับนี้ก็เป็นหลักการที่จะ
ค่ะ
ดูแลเรื่องของมาตรการสาธารณสุขนะครับ บนรถตลอดเวลาครับแล้วก็ในสถานี ขนส่งทั่วประเทศก็จะมีการควบคุมเข้าออกและก็ดำเนินการเช่นนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบคนที่ขึ้นรถหรือการวัดอุณหภูมิการทำความสะอาดรถต่างๆนะครับทุกสถานีก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยกำกับดูแลในเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ต้องเรียนในเบื้องต้นในไม่ว่าจะเป็นมาตรการอำนวยความสะดวก มาตรการความปลอดภัยและก็มาตรการสาธารณสุขครับในช่วงการเดินทางของปีใหม่นี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ท่านอธิบดีพูดถึงนะมันจะมีประเด็นเรื่องการถูกเอาเปรียบใช่ไหมคะเรื่องการขับรถเร็วการไม่รับส่งผู้โดยสารตามจุดต่างๆประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในข้อกำหนดของการตัดแต้ม
อืม อืม
ตัดคะแนนใช่ไหมคะที่เรามีการเริ่มใช้ไปตั้งแต่1ธันวาคม64เลยจะเรียนถามท่านอธิบดีว่าณวันนี้ค่ะตั้งแต่เราเริ่มใช้มา1ธันวาคมเนี่ยเรามีการตัดแต้มอะไรยังไงกันไปแล้วบ้างคะกับรถสาธารณะรถขนส่งต่างๆเนี่ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เริ่มมีบ้างแล้วครับเริ่มมีบ้างแล้วครับครับก็อาจจะมีเริ่มจากแท็กซี่ในกรุงเทพก็ถูกตัดแต้มไป
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่เป็นปัญหาอะไรคะค่ะ
ครับ
บางคนที่ได้รับการร้องเรียนแล้ว
ค่ะ
สืบสวนสอบสวนแล้วนะครับจริงๆแล้วการรับเรื่องร้องเรียนทุกเคสก็ต้องมีการ
ค่ะ
สืบหาข้อเท็จจริงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ เคสไหนที่เห็นว่า เรื่องร้องเรียนมีความเป็นจริงแล้วก็ผู้ขับได้ปฏิบัติจริงก็จะเปรียบเทียบปรับจะโดน 3เด้งนะครับ1
ค่ะ ค่ะ
คือโดนปรับก่อน
ครับหนึ่ง
อ่า
ประเด็น2พอปรับแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของมารยาทเรื่องของมารยาทต่างๆเนี่ยจะต้องให้เข้ารับการอบรมนะครับที่
ครับ
อืม
กรมการขนส่งทางบก
ค่ะ
ครับ
นะครับ3ชั่วโมงครับเขาต้องเสียเวลาในการที่เราอบรมกติกามารยาทกันใหม่
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่3ก็คือโดนตัดแต้มนะครับตามฐานความผิดต่างๆผิดเบาน้อยหน่อยก็จะโดน10แต้มท่านกลางๆก็20ท่านหนักหน่อยก็30ครับอันนี้ก็จะถูกตัดแต้มการตัดแต้มก็จะเอามาใช้ในการควบคุมกำกับดูแลรถสาธารณะในช่วงนี้ด้วยครับครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผม
แต่ว่ารถโดยสารขนาดใหญ่ยังพบน้อยครับยังพบน้อยอยู่ครับครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในช่วงโดยปกติเขาก็ ปฏิบัติอยู่ในกรอบของกฎหมายครับแต่ว่าในช่วงเทศกาลแบบนี้เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษต้องระมัดระวังเพราะว่ามีผู้โดยสารใช้เยอะ
อืม ค่ะ
พอ demand พอความต้องการเกิดขึ้นเยอะบางทีก็อาจจะมีการ พนักงานขับรถหรืออะไรไปเรียกเก็บค่าโดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดได้เพราะฉะนั้นก็ต้องกำกับดูแลเรื่องนี้ให้ดีครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ครับผมนอกจากในเรื่องของการตัดแต้มที่เป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัยครับมีอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับคนที่จะเดินทางในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ทางกรมการขนส่งทางบกมีบริการในการตรวจเช็ครถให้กับประชาชนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เรามีโครงการสำหรับรถส่วนบุคคล
ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งก็ดีรถจักรยานยนต์ก็ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถที่จะไป ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยได้ครับโครงการนี้ก็ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับก็ได้ร่วมกับบริษัทดีลเลอร์ผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายรถทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งหลายนะครับทั่วประเทศแล้วก็ศูนย์บริการซ่อมบำรุง รวมถึงบริษัทประกันภัยต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพวก
ครับ
สถานตรวจสภาพรถเอกชนตรอนะครับ
ค่ะ
ที่จะให้บริการตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์เบื้องต้นไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะตรวจให้20รายการฟรีครับไม่ว่า
ฟรี
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของการตรวจน้ำมันเครื่อง ความสกปรกของห้องเครื่องต่างๆสภาพยางสภาพ ระบบไฟการทำงานของส่องไฟส่องสว่างสัญญาณต่างๆพวกนี้นะครับ ทาง ศูนย์ต่างๆเนี่ยจะตรวจให้ฟรีครับ ในช่วงตั้งแต่อันนี้เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่1 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับจนถึง31ธันวาคมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นวัตถุประสงค์โครงการนี้นะครับประเด็นที่1เลยก็ต้องการให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชน นำรถไปตรวจ
ค่ะ
ความปลอดภัยนะครับให้มีรถไม่มีความพร้อมก่อนเดินทางแล้วก็เป็นการ เมื่อไปตรวจแล้วก็เป็นการ เตือนสร้างจิตสำนึกด้วยนะครับว่ารถที่จะเดินทางระยะไกลกับภูมิลำเนาต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีการตรวจสอบรถในเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะใช้รถ ออกเดินทางในระยะไกลเนี่ยครับครับอันนี้ก็มีทั้งหมด 5,000 กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนนะครับก็ให้สังเกต
ค่ะ ป้ายใช่ไหมคะ
เห็นเครื่องหมายป้ายตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็สามารถที่จะนำรถเข้าไปตรวจสอบได้ครับก็จะได้รับคำแนะนำจากช่างต่างๆเพื่อที่จะดำเนินการให้รถนั้นมีความพร้อมในการเดินทางครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านอธิบดีคะช่วงท้ายมีอะไรอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับบ้านกันในช่วงปีใหม่บ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับถึงแม้ว่าอาจจะมี มาตรการสาธารณสุขอยู่บ้างนะครับแต่ก็เชื่อว่าทางพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะเดินทาง
ค่ะ
ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องหรือ กลับบ้านกลับภูมิลำเนานะครับหรือบางท่านอาจจะใช้ในการเดินทางไปเที่ยวที่สถานที่ต่างๆนะครับก็ขอให้ พี่น้องประชาชนเดินทาง โดยปลอดภัยมีสวัสดิภาพมีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตในช่วงปีใหม่แต่อย่าลืมว่าเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของ
ค่ะ
โชคชะตาดวงชะตานะครับเป็นเรื่องของความไม่ประมาทนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านในการใช้รถใช้ถนนถ้าอยู่บนความไม่ประมาทใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดแล้วท่านจะถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วก็จะมีความสุขในแทน ใช้เวลาในช่วงปีใหม่นี้ครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้น เดินทางกลับภูมิลำเนาได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขในช่วงนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราแล้วก็บอกเล่านะเรื่องความปลอดภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยขอบพระคุณค่ะ
ครับ อืม
ครับผมด้วยความยินดีครับคุณกัญญาณัฐและคุณพฤกษ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับสำหรับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
นะคะ